สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคน เย้ สำหรับในวันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมากับรายการรีวิวไปเรื่อยกันอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้บุ๋มก็มีหูฟังนะคะจากทาง Signo จะมาทำการรีวิวทุกคนดูกัน ซึ่งหูฟังตัวนี้นะคะ มีชื่อรุ่นว่า เอช พี แปดสามสี่ SPHERE นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าบุ๋มอ่านถูกหรือเปล่านะ ก็เป็นหูฟังนะคะจากทาง Signo เลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยมีดียังไง โอเค เดี๋ยวขอแกะกล่องก่อนเลยนะคะ ขั้นแรกฟืบนี่ ตัวกล่องนะคะจะมี สองชั้นแบบนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เอาวางไว้ข้างนอกก่อน นี่นะคะทุกคน อ่ะ แกะจากฝั่งนี้ปึ๊บ ก็จะมีหูฟังของเรานะคะ นอนอยู่ข้างใน อันนี้ตัวหูฟังนะคะ แล้วข้างในเนี่ยก็จะมีบัตรรับประกันสินค้านะคะ นี่เลย ใครที่ซื้อสินค้าจาก Signo นะคะ ก็สามารถเขียนนะคะ รายละเอียดนะคะ ลงไปในใบนี้ แล้วก็ส่งไปที่ตู้ไปรษณีย์โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะทุกคน แล้วก็มีสติกเกอร์ Signo เช่นเคยค่ะ นี่ มีแบบทุกกล่องแน่นอนนะคะ ของแท้ต้องมีสติกเกอร์นะคะ นี่ค่ะทุกคน ตัวหูฟังเมื่อเราแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลย อ่า เป็นไง อุ๊ย ดีไซน์ถือว่ากิ๊บเก๋อยู่นะคะ ทุกคน มันออกแนวแบบเหลี่ยมๆนะคะ ใช่ไหม เออ ฝั่งนี้อ่ะ ดูให้ดูแบบชัดๆนะคะทุกคน นี่ค่อนข้างที่จะดูดี บุ๋มก็ชอบนะ อะไรที่มันดูแบบว่าเป็นทันสมัยเหลี่ยมๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อุ๊ย ตรงนี้มีโฟมนุ่มมากนะคะ ใครที่มีปัญหาเจ็บหัวเนี่ยบุ๋มว่าน่าจะไม่เป็นปัญหาแน่นอน มันนุ่มแบบชอบอะ <laughs> ค่อนข้างที่จะนุ่มพอดี แล้วก็ตรงนี้สามารถปรับนะคะ ความกว้างได้อีกนะคะ ทุกคน ใครที่แบบมีปัญหาหัวใหญ่นะคะ กลัวใส่ไม่ได้ก็ปรับตรงนี้ได้ หรือว่าปรับให้กลับเป็นปกติก็ได้เช่นกันนะคะ นี่ บิดงอได้ในระดับหนึ่งค่ะ แต่น่าจะแบบไม่สามารถบิดได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาขนาดนั้นนะคะ อันนั้นน่า น่าจะไม่ถึงแน่นอน แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ที่บุ๋มจะให้ดูเนี่ยก็คือตัวนี้สามารถถอดไมค์ได้นะคะ นี่เลย นี่จะเป็นไมค์แยกของเขานะคะ ก็จะมีแจ็คมาแบบนี้ เราก็จะเสียบเข้าไปที่รูตรงนี้นะคะ นี่ที่รูตรงนี้ก็จะกลายเป็นหูฟังที่มีไมค์เรียบร้อยนะคะ ทุกคน ประกอบเข้าแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งถามว่าปรับองศาได้แบบอิสระไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ก็แบบสามารถงอเข้ามาได้สักหน่อยนึงอยู่ อ่ะ ก็โอเค สำหรับบุ๋มก็ถือว่าโอเคนะคะ สำหรับราคาประมาณนี้แล้วสามารถถอดไมค์ได้ด้วย สำหรับใครที่อาจจะแบบซื้อไป แค่แบบเอาไปทำงานตัดต่อไปฟังเพลงดูหนังเฉยๆ ไม่ได้ใช้ไมค์เนี่ย ก็สามารถถอดออกไปได้นั่นเองนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ มันจะมีตรงเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นกรอบตรงนี้ใช่ไหม จะมีไฟขึ้นมาด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยวตอนเสียบไฟเนี่ยทุกคนจะได้เห็นกัน โอเค อย่างต่อไปที่อยากจะนำเสนอก็คือนี่เลยค่ะ ที่ตรงนี้นะคะสามารถกดปุ่ม Control ได้เลย ก็คือจะเป็นที่สำหรับเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปิดเสียงนั่นเองนะคะ หรือว่าจะปิดไฟก็สามารถทำได้ที่ตรงนี้ได้หมดเลย ก็คือถือว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วไม่ต้องไปหาปุ่มตรงหูฟังเลยนะคะ สามารถกดตามที่แบบอยู่ตรงนี้ได้เลยอ่าต่อไปก็จะเป็นสายค่ะ ก็เป็นสาย ยู เอส บี ทั่วๆไปนะคะทุกคนเสียบเข้ากับคอมของเราได้เลย เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันสักนิดนึงดีกว่านะคะ ว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยสเปคข้างในเป็นยังไง ก็ตามหน้ากล่องเลยนะคะ ก็คือจะเป็นระบบเสียงแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง Surround นะคะ มี Ultra Lightweight นะคะ มีรีโมทคอนโทรลที่บุ๋มบอกไปนะคะ แล้วก็ ยู เอส บี เนี่ยเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แล้วก็สำหรับสเปคหลังกล่องนะคะ ก็จะมีประมาณนี้อ่ะใครที่แบบว่ารู้สเปคของหูฟังนะคะ ก็สามารถดูเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังมีซอฟต์แวร์ที่สามารถปรับแต่งเสียงได้ด้วย สามารถดาวน์โหลดนะคะ ได้ที่ลิงก์นี้หรือว่าเข้าไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ของ Signo ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ตรงรุ่นเลยนะ ใครที่ต้องการที่จะปรับเสียงสูงต่ำนะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาปรับกันได้เนาะ เจาะลงไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ คือไมค์ที่เขาแถมมานะคะ กับตัวหูฟังตัวนี้เนี่ย จะเป็นไมค์ประเภทแบบ Omnidirectional นะคะ นั่นก็คือจะเป็นไมค์ที่รับเสียงรอบทิศทางนั่นเองนะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ความยาวของสายอยู่จะอยู่ที่ สองจุดสอง เมตรนั่นเองนะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดทั่วๆไป ก็จะบอกว่าตรงที่ครอบหูเนี่ยจะใช้เป็นหนังนะคะในการห่อหุ้มประมาณนั้นนะคะ โอเค คร่าวๆประมาณนี้แหละเนาะสำหรับสเปคของเจ้าตัวนี้ ทุกคนอาจจะยังไม่อยากเห็นสเปคแล้ว ทุกคนอาจจะอยากเห็นไฟแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวบุ๋มไปเสียบไฟให้ทุกคนดูเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะทุกคนเมื่อเราเสียบไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหมตรงปกเป๊ะมากนะคะ ทุกคนดูสิ แล้วไฟไม่ใช่ว่าไฟแบบสีเดียวนะ เป็นไฟ rgb ที่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆด้วยนะคะ นี่เลยมีทั้งสองฝั่งเลยนะ อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็มีเหมือนกันค่ะ นี่เลย เฮ้ยสวยนะ บุ๋มค่อนข้างที่จะชอบนะคะ ดูสิ แล้วตรงนี้ก็มีไฟด้วยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับในส่วนของไฟต่อไปเนี่ย เรามาลองสวมกันดีกว่านะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วเนี่ย มันจะหน้าตาเป็นยังไงนี่ค่ะทุกคน เมื่อเราใส่ออกมานะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลองหันให้ทุกคนดูเห็นไหม ก็ถือว่าโอเคนะ บุ๋มว่ามันไม่ได้เจ็บหัวไม่ได้อะไรเลย คือใครหัวใหญ่ก็สามารถปรับได้อย่างที่บอกนะคะ นี่ของบุ๋มเนี่ยระดับเนี้ยกำลังกระชับหูพอดีหูมากๆเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบบีบหูกันเกินไปนะคะ รู้สึกว่าฟองน้ำที่เขาออกแบบมาเนี่ยค่อนข้างที่จะพอดีกับรูปหูนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ นี่เป็นไง ดูเท่ป่ะ เหมือนแบบพวกนักสตรีมเกมอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวต่อไปเนี่ยบุ๋มจะไปทำการทดสอบเสียงไมค์ของเจ้าตัวนี้กันนะคะว่าเสียงที่ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไง โอเคค่ะทุกคนเสียงที่ทุกคนได้ยินในตอนนี้นะคะ ก็เป็นเสียงจากไมค์หูฟัง เอช พี แปดสามสี่ นั่นเองนะคะ ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ เสียงเป็นยังไงกันบ้าง โอเค เนี่ยเดี๋ยวบุ๋มจะลองเอาออกห่างสักนิดนึงนะคะ ยังได้ยินอยู่หรือเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ เราเอากลับมาที่ประมาณใกล้ๆปากเหมือนเดิม ฮัลโหล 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 อ่า เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้ และสมมติว่าเราเล่นเกมกับเพื่อนหรือว่า cast เกม เสียงมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft กันนั่นเองนะคะ เป็นไง เสียงถือว่าใช้ได้ไหมคะทุกคน อ๋อ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะ เรายังสามารถใช้รีโมทตรงนี้นะคะ ปิดเสียงของเราเองได้ด้วย เดี๋ยวผมจะลองใช้เลยแล้วกันนะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะโอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะคะอ๋อแล้วก็บุ๋มลืมใช้ฟังก์ชันที่จะเป็นตัวเอ่อเปิดปิดไฟให้ทุกคนดูด้วยนิดนึง เดี๋ยวขอลองเลยแล้วกันนะคะทุกคน อ่ะ มา ชึบ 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 เป็นไง easy มากนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเสียงจากไมค์ปกติ โอเคค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างสำหรับเสียงของหูฟังตัวนี้ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลองทดสอบฟังเสียงจากหูฟังตรงนี้ดูก่อนนะคะ ว่าเสียงที่ได้เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนโอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังเสียงของหูฟังตัวนี้มาแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าเสียงที่ได้นะคะทุกคนค่อนข้างที่จะแบบเหนือความคาดหมายมากบุ๋มนั่งฟังเพลงใช่ไหม ซึ่งหูฟังบางรุ่นปกตินะคะ ที่บุ๋มเคยใช้มา มันอาจจะไม่ได้เก็บเสียงแบบ detail เล็กๆที่มันอยู่ลึกๆอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ มันอาจจะไม่ได้ยิน ตัวนี้คือได้ยินหมดเลยนะคะ แล้วก็แบบชัดเจนดีมากๆนะคะ ใครที่จะเอาไปเล่นเกมที่จะฟังเสียงซ้ายขวาหรือว่าจะเอาไปฟังเพลงสนุกๆบุ๋มว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับราคาประมาณนี้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้บุ๋มก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย